สวัสดีค่ะ Be Fit and Eat Well วันนี้เรามาใหม่เพราะว่า ไม่สามารถที่จะ transfer ไฟล์จาก Facebook Be Fit and Eat Well มาที่ YouTube ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็มาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาไลฟ์กันถึงเรื่องว่าทำไมเราถึงอ้วนแล้วเรา ไม่ใช่ทำไมเราถึงอ้วนหรอกทำไมเราถึงต้องเออมีการโยโย่อ้วนแล้วเรากลับมาเอ่ออ้วนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า set point เนี่ยเราจะเปลี่ยน set point เนี่ยได้ยังไง นะคะวันนี้ก็อยากจะพูดกันถึงเรื่องว่า สมมติว่าคือไม่อยากจะให้ไปนั่ง ชี้นิ้วว่าคนที่อ้วนเนี่ยเขาขี้เกียจหรือว่าเขา ไม่มีแรงจูงใจแรงบันดาลใจมากพออะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามานั่งดูว่าห้องเรียนสมมุติว่านึกถึงภาพอย่างนี้ดีกว่าห้องเรียนนะถ้ามีอยู่สามสิบคนเนี่ยนะคะถ้ามีคนคนหนึ่งเนี่ยสอบตก นะเราอาจจะสันนิษฐานได้ว่าโอเคเพราะเด็กคนนั้นแหละเออเขากินไม่ดีเออเขาเขาเขาเอ่อ อ่านหนังสือไม่ยอมอ่านหนังสือขี้เกียจอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าทั้งชั้นเนี่ยมีอยู่สามสิบคนมีคนสอบตกอยู่ยี่สิบคนเนี่ยคนที่เป็นปัญหาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ ครูที่สอนก็ได้นะคะแล้วทำไมสังคมที่มีคนอ้วนที่มีไขมันเกินมาตรฐานหนึ่งในสามเนี่ย ถึงได้ชี้นิ้วว่าเออทำไมเออคนอ้วนถึงว่ามันเป็นความผิดของคนอ้วนจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันอาจจะมาจากเอ่อหนึ่งเลยค่านิยมสองเลยคือเอ่อการที่เราไม่มี facility ให้กับคนที่อ้วนสิ่งแวดล้อมอะนะคะไม่เอื้ออำนวยให้เราสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีได้เช่นทางเดินเท้าไม่ดีไม่มีไม่มีสวนหย่อม ให้เด็กวิ่งเล่นมาแต่เด็กมีค่านิยมว่าเด็กอ้วนๆถึงจะต้องอ้วนถึงจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าก็เด็กไม่มีที่วิ่งวิ่งเล่นตามถนนไม่มีที่ปั่นจักรยาน อันตรายไปอีกอะไรเงี้ยคือของที่ดีเนี่ยไม่เคยโฆษณาไม่เคยต้องโฆษณาใช่เราจะไม่เห็นโฆษณาพวกผักผลไม้อะไรในในในทีวีเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เอื้อต่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ อ่าผู้ประกอบการค้าถูกไหมคะถ้าเกิดว่าเราสมมติว่าเราเอ่อ ทำอาหารเนี่ยนะคะเราก็จับจุดที่ว่าโอเค get them young อ่ะคือ โฆษณาของเล่นของกินแปรรูปอะไรพวกนี้ให้เด็กเนี่ยติดนะอาจจะแถมของลงของเล่นอะไรไปด้วยให้เด็กติดมาตั้งแต่เด็กอ่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ง่ายเลยที่เด็กจะหันเข้าหา ผลิตภัณฑ์ของเรานึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเราอาจจะเริ่มผิดมาตั้งแต่เด็กเลยอะนะคะก็คือ เอ่อทำให้เด็กเนี่ยอ้วนตั้งแต่เด็กแล้วก็กินมี mindset หรือว่าการค่านิยมการกินที่ผิดไปจากการกินที่สุขภาพดีนะคะอย่างเช่น คือเด็กที่ ที่เราต้องเริ่มตั้งแต่เด็กเนี่ยเพราะอะไร เพราะเด็กที่มีรูปร่างมาตรฐานนะไม่ต้องของก็ได้ มีความเสี่ยงที่จะอ้วนเมื่อโตขึ้นเนี่ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เด็กที่น้ำหนักเกินมาตรฐานมาแต่เด็กเนี่ยนะคะโตขึ้นมาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ เอ่อเป็นผู้ใหญ่อ้วนน่ะได้ถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขพวกนี้เราเห็นอยู่ในงานวิจัยต่างประเทศนะคะต่างๆนานา เทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราขี้เกียจมันเป็นเรื่องอำนวยอำนวยความสะดวก เอ่อแต่ว่ามันก็มีผลที่ว่าเอ่อทำให้เราเนี่ยขยับน้อยลงไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ตัว นะคะ เราจะเห็นว่าคนอ้วนจำนวนมากเนี่ยนะทำทุกอย่างเพื่อที่จะลดความอ้วนแล้วก็จะกลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคำถามไม่ใช่แค่ว่าเราลดน้ำหนักได้ยังไงแต่ความถามเนี่ยควรจะอยู่ที่ว่า ทำยังไงเราถึงจะรักษาน้ำหนักเนี่ยนะคะที่เราลดได้เนี่ยตลอดไปเดี๋ยวจะเข้าเรื่อง set point แต่ว่าขอพูดถึงเรื่องงานวิจัยอันหนึ่งซึ่ง พบว่าฮอร์โมนเนี่ยนะคะมันมีผลที่ทำให้เราอ้วนหรือว่าผอมเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการที่ลดน้ำหนักได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคนที่ลดน้ำหนักแบบเร็วๆแบบที่อดอาหารแบบที่ประเภท ห้ากิโลหนึ่งเดือนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยจะรู้สึกว่าเรากำลังขาดอาหารอยู่เพราะฉะนั้นน่ะมันจะเพิ่มการผลิต ฮอร์โมนหิวขึ้นมานะคะแล้วก็กดระดับของการผลิตฮอร์โมนอิ่มลงไปนะคะเพราะอะไรเพราะมันต้องการที่จะ เอ่อ จริงๆกดลงไปเป็นหลายเดือนเลยแหละเพราะว่า biology ของร่างกายของเราเนี่ยพยายามอยู่ตลอดเวลาที่จะดึงเรากลับมาที่เจ้าสิ่งที่เรียกว่า set point นี่นะนี่เองนะคะ set point นี่ก็คือ famine response นะคะ famine แปลว่าความอดอยากนะคะแปลไปจากภาษาอังกฤษก็คือการตอบสนองต่อความอดอยาก ในสัตว์สิ่งมีชีวิตเนี่ยแหละนะคะคือชุดของการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีแล้วก็สรีรวิทยาที่ปรับเปลี่ยนได้นะคะเกิดขึ้นจากการที่เราขาดสารอาหารนะคะหรือลดอาหารลดน้ำหนักอะอย่างสุดขั้วนะคะอย่างรวดเร็วเลยอะนะคะซึ่งร่างกายเราก็เลยต้องเกิดอาการตกใจแหละปกตินะคะเราก็ต้องเพราะว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่ร่างกายของเรามีหน้าที่นะคะก็คือเราจะต้องอยู่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยก็พยายามที่จะประหยัดพลังงานโดยการลดปริมาณแคลอรี่ที่เผาผลาญนะลงเพื่อเพื่ออะไรเพราะมันต้องการที่จะให้เรามีชีวิตอยู่รอดเราไม่เข้าร่างกายเราไม่เข้าใจหรอกว่าเรากำลังลดความอ้วนอยู่เราต้องการจะผอมหรืออะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นเราก็จะวนลูปอยู่ในเนี้ย diet แล้วก็ famine response fall off impulse eating ก็คือกลับมาบางคนเนี่ยกลับมากินเนี่ยกินหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปคือหลังจากที่ลดจากสุดขั้วแล้วเนี่ยฮอร์โมนเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นนะคะ ให้ผลิตให้สั่งให้เรากินมากขึ้นนะเพื่อที่จะให้เราไปกลับที่กลับไปที่ set point เดิม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่าเอ้ยคนอ้วนเนี่ยเขาไม่พยายามมากพอบางทีเราก็พยายามที่จะโทษเขาบ่อยเลยอ่ะคนอ้วนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่หิวแล้วก็อดอาหารมากกว่าคนที่ผอมมาแต่เด็กซะด้วยซ้ำไป นะคะฮอร์โมนหิวเนี่ยมันส่งสัญญาณจากลำไส้ไปที่สมองนะคะทำให้เรามองหาอาหารน่ะนะคะเพราะว่าเราเริ่มลดลดน้ำหนักออกไปจากลดไปจาก set point ของเราแล้วจากจุดปกติแล้วอะเพราะฉะนั้นอะสมองเราจะไม่ชินมันจะตกใจนะคะเพราะฉะนั้นเลยถึงได้บอกว่าถ้าจะอ้วนเนี่ยอย่าปล่อยตัวให้อ้วนขึ้นมาเกินหนึ่งปีอะไรเงี้ยเพราะมันจะลดยากนะคะ biology ของเราเนี่ย ไม่จะตามไม่ทันว่าเราเปลี่ยนไปแล้วเราจะอยากเป็นคนผอมแล้วเราไม่ต้องการที่จะอยู่ใน set point เดิมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการลดน้ำหนักเนี่ยลดไปได้สักสามกิโลกรัมเนี่ยมันก็ทำให้ ร่างสุขสุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์มากนะคะที่จะพวกโรคที่เกี่ยวกับโรคอ้วนอะไรทั้งหลายโรคหัวจงหัวใจอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นอ่ะตามเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะจริงๆแล้วสามกิโลกรัมเนี่ยเราก็เห็นผลทางสุขภาพแล้วถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ทันผอมแบบที่เราต้องการก็ตามแล้วอีกอย่างหนึ่งสามกิโลกรัมเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นเป็นจุดที่ร่างกายไม่ตกใจมากมันเป็นการค่อยๆปรับ set point ลงมานะคะ ทีนี้เนี่ยทำยังไงถึงจะรักษาหุ่นได้นานตอบสั้นๆเลยนะคือเอ่อการความความอดอยากเนี่ยนะคะไม่ใช่ทางแก้แน่นอนแต่ความสม่ำเสมอแล้วก็การกินดีเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเวลานานๆนะคะเป็นจะดีกว่าเพราะฉะนั้นเราควรจะหาจุดนะคะที่น้ำหนักตัวของเราเนี่ยเอ่อ ที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดอะนะคะเขาเรียกว่าเป็น set point weight คืองี้ ร่างกายของเราเนี่ยนะคะถ้าเรากินอย่างพอเพียงกินดีเนี่ย การเรียนรู้ที่จะอยากกินอาหารที่มีประโยชน์ เอ่อมันจะมันจะอยากมันจะมันจะสั่งเราเองอะว่าเราเราต้องการอยากจะกินอะไรถ้าเรารู้จักฟังแต่ถ้าเป็นมือใหม่แบบหัดคุมอาหารหรือลดน้ำหนัก เอ่อ ใหม่ๆอะไรเงี้ยนะเราจะรู้สึกว่าโหเราลดน้ำหนักไปเนี่ยสักพักมีอยู่วันนึงแบบที่เราอยากจะกินกินอาหารที่มันแบบแย่ๆเราคิดถึงอาหารอันนั้นขึ้นมาอะไรเงี้ยนั่นก็คือเป็นสัญญาณแรกที่ร่างกายเราจะบอกว่าเฮ้ยเราเริ่มลดน้ำหนักลดลดลงไปแล้วนะอะไรเงี้ยนะกินให้มันกลับมาอ้วนเท่าเดิมเถอะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสติค่อนข้างสำคัญ นะคะอีกอย่างหนึ่งอะเพราะอะไรเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีขอบเขตโดยประมาณของสำคัญของของน้ำหนักของเราอะนะคะที่เราควรจะเป็นประมาณตั้งแต่บางคนก็ประมาณ สี่ถึงสิบ กิโลกรัมเราจะรู้เลยว่าเราน้ำหนักเราจะขึ้นลงอยู่ประมาณนี้แหละอ้วนสุดก็ประมาณสิบกิโลกรัม จากจุดที่เราผอมที่สุดอะนะคะหรือว่า เนี่ยประมาณเนี้ย สี่ถึงสิบ กิโลกรัมไอ้ weight range ของเรามันจะอยู่ตรงนี้มันคือกรอบที่เราจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนั้นน่ะในช่วง ในช่วงอายุเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันต่างกันกับตอนที่ช่วงอายุที่เราเด็กลงไปถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นวันเด็กแล้วกันนะคะเราไปดูรูปตอนเด็กๆของเราเราจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะเราอาจจะผอมกว่าตอนนี้แล้วเราก็เอ้ยความจริงตอนนั้นก็ไม่ใช่ตอนที่เราคิดว่าเราเอ่อผอมที่สุดนะเราอาจจะมีแต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็น weight set point มันเป็น weight range ของเรากรอบอายุตอนนั้นเนี่ยนะคะที่ เนี่ยมันคือเราจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตอนนั้นน่ะนะคะในช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะคะมันก็คือเราจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในน้ำหนักนั้นน่ะนะซึ่งมันต่างต่างกันกับน้ำหนักตอนเนี้ยนะคะตอนที่เราอายุมากขึ้นน่ะซึ่งพออายุมากขึ้นเนี่ยนะคะเราก็จะมีมันจะค่อยๆขยับมาไงคือเราค่อยๆอ้วนโดยที่เราไม่รู้ตัวนึกออกมาเพราะว่ากิจกรรมเราอาจจะลดลงความ active ของเราอาจจะลดลงเราจะนั่งมากขึ้นเรามีเรื่องงานเรื่องความเครียดอะไรมากขึ้นเรากินเยอะขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ set point เนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างมันขยับของมันมาเรื่อยๆนะเพียงแต่เราไม่รู้ตัวเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราก็อาจจะมาอยู่ใน อายุเท่านี้นะคะ weight range ของเราอ่ะก็อาจจะอยู่ประมาณนี้นะคะซึ่งต่างกันกับตอนสมัยที่เราเป็นเป็นวัยรุ่นน่ะนะคะหรือตอนเด็กนะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมีเอ่อ documentary สารคดีของที่นี่ที่เขาเอากลับมาทำใหม่คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาฮิตมากเลยเรื่องเอ่อ The Biggest Loser คือเอาคนที่อ้วนมากๆเนี่ยแล้วก็มาออกกำลังกายแบบอย่างหนักแล้วก็คุมอาหารอย่างหนักเพื่อที่จะให้ผอมลงภายในไม่รู้ว่าสามเดือนสี่เดือนอะไรก็ตามแต่คือผอมลงแบบเร็วมากอะนะคะเนี่ยเขาก็มีรายการสารคดีเนี่ยที่กลับไปเยี่ยมคนเหล่านี้ที่เคยเป็นผู้ชนะที่เคยลดน้ำหนักได้เยอะๆในพวกรายการพวกนี้นะคะแล้วพบว่าคนพวกนี้เนี่ยน้ำหนักเขาคืนกลับมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักที่ลดไปได้ในระหว่างที่ถ่ายทำรายการการเผาผลาญเขาก็ ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์แล้วก็เปิดประเด็นว่าที่จริงแล้วเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่เราวนเวียนอยู่มันไม่มีทางแก้ไขที่รวดเร็วแบบ quick fix ได้นะคะเพราะว่าจุด set point เนี่ยมันก็คือมันมันคือ comfort zone ของร่างกายของเราที่ร่างกายของเราคุ้นชินเนี่ยแหละนะคะคือสมมุติว่า ถ้าไม่มีปัจจัยภายนอกอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยเนี่ยนะคะร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีระบบระบบที่จะทำให้เราเนี่ย น้ำหนักตัวเราอยู่ในอยู่ในช่วงเนี้ย weight range อย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่ามันมี natural biological guards นะคะที่จะป้องกันไม่ให้เราลดน้ำหนักมากเกินไปหรือว่าน้ำหนักเพิ่มมากเกินไปอย่างรวดเร็วจากจุดที่พอดีของเราแบบฮวบฮาบอะนะคะไม่ต้องอะไรอะสมมติว่าเราออกไปกินข้าววันหนึ่งนะแล้วเรา กินโต๊ะจีนอย่างเงี้ยนะคะ อย่างหนักเลยเนี่ย พอวันรุ่งขึ้นนะเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากจะกินอะไรถ้าเราถ้าเราฟังร่างกายเรานะเราจะรู้สึกว่าเออเราอยากจะกินผักเราวันนี้เราไม่ค่อยอยากจะกินอะไรเลยยังอิ่มยังจากจากเมื่อวานนี้อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยระบบเผาผลาญเราอาจจะตื่นตัวตัวเราจะร้อนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะเผาผลาญแคลอรี่ที่กินเกินมาแล้วก็เพื่อที่จะ balance เอาเอ่อแคลอรี่ที่เรากินไปเยอะเกินไปเมื่อวานซึ่งเราวันหนึ่งเราอาจจะกินแคลอรี่สำหรับสองวันอะไรเงี้ยคือมันคือระบบป้องกันธรรมชาติที่ช่วยปกป้องเราจากการที่เราจากการเปลี่ยนแปลงฉับพลันหรือมากเกินไปนะคะมันก็คือระบบปกตินี่แหละที่เรา ควรที่จะหัดฟังนะคะแต่เราก็เลือกที่จะอุดหูหรือว่า <laughs> พยายามที่จะไป เอ่อ เราไปเจอกับปัญหาส่วนใหญ่ที่มันแทรกเข้ามาจากการไม่ฟังตัวเองคือปัจจัยภายนอกที่มีบทบาทต่อการกินของเราเช่นโฆษณาในทีวีบ้างรูปภาพเอ่ออาหารใน Instagram บ้างโพสต์ใน Facebook บ้าง ฟาสต์ฟู้ดอะไรต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งนิสัยของเราเองเช่นประเภทนั่งกินหน้าทีวีคือไม่ได้โฟกัสว่าเรากินอะไรอยู่อะไรเงี้ยกินไปดูทีวีไปเราไม่ได้รู้เลยว่าเรากินไปในปริมาณที่เราควรจะอิ่มแล้วหรือยังเพราะเราเพลินไงตาเราไม่ได้มองอาหารด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นนะถึงได้บอกว่าเวลาที่เรากินอาหารนะก็นั่งกินนะเป็นที่เป็นทางเวลากินก็คือนั่งกินเวลาที่ดูหรือทำอะไรอย่างอื่นก็ทำอย่างอื่นไม่ใช่ว่าขับรถไปกินไปนั่งดูทีวีไปกินไปอะไรเงี้ยมันไม่มันเสียโฟกัสนะคะ สิ่งแรกเลยสมมติว่าถ้าเราต้องการที่จะเอ่อเปลี่ยน set point นี้ต้องการที่จะเริ่มขึ้นมาดูแลตัวเองอยากใช้คำว่าดูแลตัวเองเพราะว่าไม่อยากที่จะใช้คำว่าลดน้ำหนักเพราะว่าส่วนใหญ่เลยพอใช้คำว่าลดน้ำหนักปุ๊บเนี่ยนะจะแบบหืม go hard ทันทีคืออาทิตย์แรกนี่คือจะแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะลดอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แล้วเรารู้สึกก็ท้อแล้วก็เหนื่อยในอาทิตย์หลังๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยที่อยากที่จะให้ทำเนี่ยนะคะคือเลือกอาหารที่เป็นอาหารสดนะคะแล้วก็ใกล้เคียงรูปแบบธรรมชาติที่สุดอย่างที่ฝรั่งเขาเรียกว่าเป็น single ingredient อ่ะ คือยกตัวอย่างเช่นถ้าอยากกินเนื้อก็กินโปรตีน เอ่ออยากกินโปรตีนก็คือกินเนื้อนะหรืออยากจะกินผักกินผลไม้ก็กินแบบนั้นกินไปเลยกินเป็น single ingredient นึกออกมาไม่ใช่ว่าแกงคั่วน้ำมันเยิ้มใส่ โปรตีนไม่ถึงหยิบมือเน้นน้ำแกงเน้นซอสราดข้าวเน้นเครื่องปรุงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะเราจะอ้วนมาจากไอ้ซอสอะไรพวกนี้ต่างๆนานาแล้วโปรตีนแถมโปรตีนยังไม่ถึงอีกแล้วถ้ามันเป็นน้ำมันเยอะๆแล้วก็ นอกจากเรากินน้ำมันเยอะเกินไปแล้วเนี่ยเราอิ่มก่อนที่เราจะได้โปรตีน ถึงด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้น เราจะเปลี่ยน set point ยังไงนะนอกเหนือไปจากการปรับอาหารแล้วนะคะพฤติกรรมที่จะพาไปสู่ความพอดีเนี่ยนะคะก็คือ เราจะต้องมีการออกกำลังกายเราอาจจะคิดว่าโอเคการลดน้ำหนักเนี่ยเกิดจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกายแต่ว่าการที่จะรักษาน้ำหนักใหม่ให้ถาวร ได้เนี่ยเราต้องเพิ่มการออกกำลังกายเข้าไปด้วยคือเราจะนั่งกินดีเนี่ยมันก็จะถึงจุดหนึ่งที่เราโอเคเราก็กินดีอะนะแล้วแล้วไงต่อนึกออกป่ะเพราะเราน้ำหนักเรามันก็ไม่ได้ลดมันก็มันก็มันก็อยู่ตรงนั้นมัน hit plateau แล้วนะคะแต่ว่าเราไม่มีการสร้างกล้ามขึ้นมาเราไม่มีการกระตุ้นการเผาผลาญขึ้นมาด้วยการขยับด้วยการใช้ไขมันที่มีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือพยายามเพิ่มการออกกำลังกายเข้าไปแต่ไม่ได้ต้องเพิ่มอย่างหักโหมนะคะอย่างที่ จริงๆแล้วอ่ะเอ่อปีนี้เพิ่งมาเปิดนะคะเอ่อกลุ่ม train ออกกำลังกายเพื่อที่จะ train ความสม่ำเสมอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการผอมเลยไม่ได้เป็นการโฆษณาด้วยนะ จริงๆแล้วเขาเรียกว่าเป็นที่เพิ่งเปิดไปเนี่ยคือเรียกว่าเป็น two minute challenge นะคะคือให้ออกกำลังกายเนี่ยเริ่มต้นที่ สอง นาที แล้ววันต่อไปก็บวกอีก สอง นาที คือเป็น สอง สี่ หกเนี่ยจนกระทั่งครบ สามสิบ วัน เราก็จะกลายเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอในการออกกำลังกาย แล้วก็ออกได้ หนึ่งชั่วโมงนะคะภายใน สามสิบ วัน เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่เรา train สมองของเราให้มีความสม่ำเสมอในการออกกำลังกายเนี่ยเขาเรียกว่ามันทำให้ทำให้เริ่มติดการออกกำลังกายนะพอวันไหนเราไม่ได้ออกเราจะเริ่มเอ้ยหงุดหงิดละนะเรา train ให้ร่างให้ให้สมองเราเนี่ยติดขนมได้เรา train สมองของเราให้ติดการนอนเขลงได้นู่นนี่นั่นได้ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะ train ให้เรารู้จักการออกกำลังกายได้นะคะแล้วเราค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องหักโหมเลยการที่เราจะ train พวกความสม่ำเสมอเนี่ยนะคะเริ่มจากการที่หนึ่งเลยนะย้ำก่อนกินในสิ่งที่เป็น single ingredient อาหารที่ไม่แปรรูปนะคะแล้วก็เพิ่มการขยับขึ้นมาแต่อยากที่จะให้ขยับอย่างที่เป็นเนี่ยอย่าบอกว่าเอ้ยเราขยับทั้งวันเพราะอันนั้นมันมันมันจับต้องไม่ได้อะเราวัดไม่ได้ว่าวันนี้เราขยับไปเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะถึงได้บอกว่า จัดเวลาออกกำลังกายแต่ว่า set time ไปเลยว่าเซตเวลาไปเลยว่าโอเควันนี้เราสองนาทีนะแล้วอีกพรุ่งพรุ่งนี้ก็เราก็มาออกเวลาเดียวกันนี่แหละนะคะตั้งเวลาไปเลยสมมุติว่าเราจะออกเก้าโมงเช้าก็เก้าโมงเช้าออกสองนาทีนะวันรุ่งขึ้นเอาใหม่เก้าโมงเช้าออกไปสี่นาทีนึกออกปะเพราะฉะนั้นต่อไปเราจะเริ่มเซตให้สมองเราเข้าใจแล้วว่าเวลาเก้าโมงเช้าเนี่ยคือเวลาที่เราจะต้องออกกำลังกายแล้วระหว่างวันเราจะทำอะไรมันก็ถือว่าเป็น extra คือเป็นการปรับนิสัยของเราไปเรื่อยๆเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะให้สมองของเราเริ่มเริ่มเริ่มเรียนรู้ว่าโอเคเราเป็นคนที่ขยับแบบนี้นะเหมือนสมัยที่เราเป็นวัยรุ่นนั่นแหละนะเอ่อขยับแบบนี้นะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบปกติเป็นเป็น set point ใหม่ของเราที่เราจะกินแบบนี้นะเราจะขยับแบบนี้นะแล้วเชื่อเถอะว่าเรา เราหลอกร่างกายของเราอะด้วยวิธีการโกงหรือว่าเร็วๆอะไรเงี้ย ไม่ได้นานหรอกเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะค้านกับสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ได้นะคะเราพ่ายและมันจะมีวันหนึ่งอะที่เราจะพ่ายแพ้ต่อความหิวแล้ววันนั้นเนี่ยเราอาจจะกินอย่างระเบิดแล้วก็กลับไปเป็นแย่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสู้ทำอะไรนิดๆแต่ทำอย่างสม่ำเสมอดีกว่าโอเควันนี้เท่านี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ